โปรดสแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น สิบ ค่ำ เดือน แปด ปีมะเส็ง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน หากต้องตกลงทำสัญญาหรือตัดสินใจอะไร มักจะต้องเสียเปรียบ และเกิดปัญหาให้ต้องปวดหัว จึงควรประวิงเวลาให้ผ่านวันนี้ไปก่อน และระวังการถูกกลั่นแกล้งในงาน ให้ต้องเสียประโยชน์หรือถูกเข้าใจผิด หากไม่ระวังอารมณ์ของตนเอง อาจถึงขั้นตกงานได้ การเงิน คุณอาจมีความรู้สึกว่าต้องรับมือกับปัญหาทางการเงินเพียงลำพัง แต่การยืนหยัดและไม่ประมาท จะทำให้คุณยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ไม่ควรนำเงินเก็บที่สำคัญออกมาใช้จ่ายง่ายๆ และควรหลีกเลี่ยงการให้คนอื่นยืมเงิน เพราะโอกาสที่จะไม่ได้คืนมีสูง การรู้จักปฏิเสธอย่างสุภาพ จะช่วยรักษาฐานะทางการเงินของคุณให้ปลอดภัย ความรักและครอบครัว คนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจถูกทดสอบ จากความทุ่มเทในการทำงาน หรือภาระต่างๆ แต่การแบ่งเวลาและความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ จะช่วยรักษาความสัมพันธ์ให้แข็งแรง คนโสด คุณจะมองเฉพาะคนที่จะดูแลคุณได้เท่านั้น นอกจากนี้ ควรดูแลสุขภาพตัวเอง ด้วยการรับประทานอาหารที่ดี และหลีกเลี่ยงความเครียดที่เกิดจากการทำงานหนักเกินไป สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความอดทน เข้มแข็งกล้าหาญ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมการหมุนเงินคล่องมือ มีโชคลาภ มรดก กำไรจากการค้าขาย เวลามงคล สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาคนเกิดวันจันทร์ การงาน การงานเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ได้รับความไว้วางใจให้งานสำคัญ บางคนจะได้เลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น มีโชคในงาน หากมีการลงทุน ทำสัญญา หรือนิติกรรมสำคัญใด วันนี้จะประสบความสำเร็จอย่างงาม มีเกณฑ์ได้เปิดกิจการใหม่ หรือขยายงานให้กว้างขวางมากขึ้น การเงิน คุณอาจกำลังอยู่ในช่วงสร้างตัว การเงินจึงยังไม่หวือหวา แต่มีความมั่นคงและเติบโตได้ หากคุณเป็นฟรีแลนซ์ หรือคนทำงานบริการ คุณควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะ เพราะรายได้ที่มากขึ้น จะมาจากการเป็นมืออาชีพที่ไว้ใจได้ การรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน จะช่วยเพิ่มโอกาส ขยับฐานะทางเศรษฐกิจได้ในระยะยาว ความรักและครอบครัว ในวันนี้ คนโสดควรลดการยึดติดกับภาพในอดีต การเริ่มต้นใหม่จะเกิดขึ้นได้ เมื่อกล้าปล่อยมือจากสิ่งที่ไม่แน่นอน คนมีคู่ที่อยู่ในความสัมพันธ์ตึงเครียด อาจถึงเวลาต้องตัดสินใจร่วมกัน ว่าจะเดินต่อหรือหยุดไว้แค่นี้ สุขภาพให้ระวังระบบเผาผลาญและฮอร์โมน โดยเฉพาะผู้ที่ละเลยการดูแลตัวเองมานาน สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมเสน่ห์ ความรัก ไมตรีจิตจากผู้คน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความร่าเริง ร่มเย็น สุขภาพแข็งแรงผ่องใส เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้ งานเอกสาร หรือรายงานที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล อาจมีการตรวจสอบย้อนกลับมากกว่าปกติ ควรทบทวนก่อนส่งทุกครั้ง โดยเฉพาะตัวเลข รายละเอียด และคำอธิบาย เพื่อป้องกันการถูกตั้งคำถามจากหัวหน้างาน การเงิน การเงินสะพัด คุณมีโอกาสหมุนเงินก้อนใหญ่ มีเงินเข้ามาก ออกมาก อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อย แต่ก็ถือว่าคุ้มค่า ควรระวังความขัดแย้งทางการเงินกับหุ้นส่วน หรือหากได้พูดคุย ตกลงทำสัญญาทางการเงินกัน ก็ควรรัดกุมและยุติธรรม ความรักและครอบครัว วันนี้จะได้รับข่าวดีเรื่องงานมงคล คู่ที่คบหากันก็จะได้ตกลงปลงใจ วันนี้เหมาะกับการไปสู่ขอหรือคุยกันเรื่องอนาคต ครอบครัวมีความสุขอบอุ่น คนโสดก็ยังได้รับความอบอุ่นดี ไม่รู้สึกขาดอะไร สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความโดดเด่น ชื่อเสียง เติบโตรุ่งเรือง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเกื้อกูล บริวารเชื่อฟังและให้โชค เวลามงคล ศูนย์นาฬิกา ถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน หากคาดหวังงานใดไว้ในวันนี้จะยังไม่ประสบความสำเร็จดังใจหวังอย่าไว้ใจคนรอบข้างมากนักเพราะอาจถูกหักหลังถูกนินทาว่าร้ายจนเสียหายได้ทั้งยังควรระวังอุบัติเหตุในงานยิ่งงานที่เสี่ยงยิ่งต้องระวังให้มาก การเงิน คุณปวดหัวกับเรื่องเงินเงินทองทองการเงินติดขัดเงินที่คาดหวังไว้ก็มักจะไม่ได้ตามหวังถ้ามีหนี้สินจะถูกตามทวงแบบเกาะติดในบางคนจะรู้สึกกังวลกับการเงินมากเกินความเป็นจริงอะไรที่ผิดพลาดไปอย่าเอามาคิดวกวนให้ทุกข์ใจ ความรักและครอบครัว คนในครอบครัวจะห่วงใยในตัวคุณมากคอยเอาใจใส่คุณอยู่ตลอดเวลาแต่คุณกลับมึนตึงไม่เห็นคุณค่าของความห่วงใยนั้นให้ลองพิจารณาว่าสมควรจะทำกับคนที่รักคุณเช่นนั้นหรือเปล่าคนโสดอารมณ์รักของคุณมักจะเปลี่ยนเป็นอารมณ์ไม่พอใจ หึงหวงหงุดหงิดห่างๆคนที่คุณจีบไว้สักวันดีกว่า คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันในวันนี้ ให้ระวังสุขภาพให้มากโดยเฉพาะสุขภาพจิตและระวังการบาดเจ็บที่หลังหาโอกาสสร้างกุศลด้วยการช่วยเหลือผู้ป่วยไถ่ชีวิตสัตว์ที่จะถูกฆ่าถือศีลห้าอย่างเคร่งครัดอย่าลืมอุทิศบุญกุศลให้บ่อยๆด้วย สีมงคลสีแดงสีทองเสริมความแข็งแกร่งอดทนขยันจิตใจมั่นคง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้เสริมสุขภาพแข็งแรงและความเบิกบานใจ เวลามงคล สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน วันนี้ให้ระวังมิจฉาชีพที่จะเข้ามาหลอกลวงต้องระวังความโลภของตนเองให้ดีเพราะหากโลภมากระวังจะตกเป็นเหยื่อแบบไม่รู้ตัวธุรกิจสีเทาจะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้แต่ก็ให้พิจารณาคนที่จะเข้าหาคุณในวันนี้เพราะมักจะมาเพื่อหวังเอาเปรียบควรงดการเซ็นสัญญาและเลื่อนการทำนิติกรรมสำคัญใดๆออกไปก่อน การเงิน การเงินมีเกณฑ์พลิกผันไปในทางที่ดีขึ้นอย่างทันตาเห็นอาจจะมีเรื่องฟลุกๆทางการเงินเกิดขึ้นทำให้คุณมีรายได้ขึ้นอย่างมากโดยฉับพลันอาจจะถูกรางวัลหรือมีโชคที่ไม่คาดฝันเข้ามาเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้หนี้ที่ไม่คิดว่าจะได้คืนก็จะได้คืนสิ่งที่คิดว่าจะทำเงินไม่ได้วันนี้ก็จะทำเงินได้อย่างปาฏิหาริย์ ความรักและครอบครัว คุณพยายามเข้าใจเขา แต่ดูเหมือนจะยิ่งก้าวก่ายชีวิตส่วนตัว ทำให้เขารำคาญ เกิดปัญหาล้ำเส้น เป็นวันที่ความวิตกกังวลทำให้ความรักสั่นคลอน จึงควรทำใจให้สบายกว่านี้ ออกกำลังกาย และหยุดหมกมุ่นกับเรื่องรักใคร่สักวัน สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความกล้าหาญ กำลังใจเข้มแข็ง ขยันอดทน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสุขภาพจิต และสุขภาพกายที่ดี มีความมั่นคงทางจิตใจ เวลามงคล สามนาฬิกา ถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้คุณอาจรู้สึกว่าความพยายามของคุณยังไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควร มีการแข่งขันสูงในที่ทำงาน บางคนอาจใช้วิธีที่ไม่ตรงไปตรงมาในการเอาชนะ คุณไม่จำเป็นต้องลดระดับตนเองลงไปเล่นเกมเดียวกัน เพียงแต่อย่าประมาทหรือไว้ใจใครมากเกินไป โฟกัสที่ผลงานของตนเอง และเลือกวิธีการทำงานที่ชัดเจน เพราะระยะยาว คุณจะเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจมากกว่า การเงิน ระวังเงินที่ได้มาอย่างไม่สุจริต จะก่อเรื่องให้คุณต้องปวดหัว อย่าเข้าไปยุ่งกับธุรกิจที่ผิดกฎหมาย มีเกณฑ์เสียเงินไปกับการแก้ปัญหาที่รุงรังมานาน การเงินค่อนข้างขลุกขลัก แต่คุณก็จะยังสามารถบริหารเงินให้รอดวันนี้ไปได้ ไม่ต้องกังวลมากนัก ความรักและครอบครัว ความรักโดดเด่น คนโสด มีเกณฑ์ได้พบกับคนที่เหมาะสม จากการแนะนำของผู้ใหญ่ในครอบครัว คนมีครอบครัวแล้ว จะได้พบปะสังสรรค์กับคนที่รัก เพื่อนฝูงครอบครัวอย่างมีความสุข ได้รับของขวัญของมีค่าจากครอบครัวหรือคนรัก สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเชื่อฟังของบริวาร และความช่วยเหลือ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมเงินคล่องมือ โชคลาภ ได้รับเงินที่คาดหวัง เวลามงคล หกนาฬิกา ถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน จะมีความกดดันในการทำงาน คุณอาจจะโดนบังคับ ขู่เข็น จนไม่สามารถทำงาน หรือเลือกในทางที่คุณต้องการและคิดว่าถูกได้ จึงจำใจต้องเงียบ หรือไม่ได้แสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ การเงิน วันนี้มีสัญญาณของการเผชิญปัญหาทางการเงินที่อาจมากกว่าที่คาดไว้ เช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าใช้จ่ายเร่งด่วน หรือหนี้สินเก่า คำแนะนำคือ อย่าตัดขาดจากระบบ หรือคนที่สามารถช่วยเหลือได้ หากรู้สึกว่าถูกปฏิเสธหรือมองข้ามเรื่องการเงิน ลองหาช่องทางใหม่ที่คุณยังไม่เคยพิจารณา เช่น โครงการสนับสนุนจากรัฐ หรืองานออนไลน์เล็กๆ ความรักและครอบครัว การเจอคนหน้าเดิมๆ หรือสถานการณ์ซ้ำๆในความรักอาจสะท้อนว่าคุณยังไม่ได้เรียนรู้จากบทเรียนเดิม ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ ควรพิจารณาอย่างตรงไปตรงมา ว่าตนเองต้องการอะไร และกำลังหลีกเลี่ยงสิ่งใดอยู่ สุขภาพด้านจิตใจ ควรได้รับความสำคัญเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอาการที่เกี่ยวข้องกับความกังวลซ่อนเร้น สีมงคล สีเขียว เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน การงานราบรื่น งานที่ติดต่อไว้ และคาดหวังผลสำเร็จ จะสำเร็จสมดังใจหวัง งานที่ต้องเดินทางจะโดดเด่นมาก วันนี้ให้ใช้ความอ่อนโยน ประนีประนอมในการทำงานให้มาก คุณจะควบคุมทุกอย่างได้ดังใจ และสำเร็จมีชื่อเสียง การเงิน วันนี้อาจได้ใช้เงินไปกับการช่วยเหลือผู้อื่น หรือได้บริจาคให้กับองค์กรการกุศล หรือวัดวาอาราม มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินจากบุญเก่าที่เคยทำมา มีโชคทางการเงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ งานที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมและศาสนา จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนโสดจะมีเสน่ห์โดดเด่น หากเป็นหนุ่มโสด มีเกณฑ์ได้พบกับหญิงสาวที่มีฐานะดีกว่ามาชอบพอ คนมีครอบครัวแล้ว มีความสามัคคีในครอบครัว มีเกณฑ์ในการร่วมกันทำงาน หรือเปิดกิจการใหม่อีกด้วย สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมชมชอบ การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตก ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ เวลามงคล หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สามนาฬิกา